สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้มา เก็บผักดอกกระจองครับ อยู่ริมคลองครับ ตอนนี้น้ำคลองก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เป็นบรรยากาศ น้ำแห้งครับ เพราะว่าการก่อสร้างยังไม่เสร็จ น้ำเลยแห้งครับ เดี๋ยวเรามาเก็บผักกระจองกันเลยครับว่ามีดอกหรือยังครับ ตั้งแต่ตัวนี้เป็นคราบน้ำน้ำที่ท่วม ตอนนี้น้ำแห้งแล้วครับ ดินก็ค่อยๆพังไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะมาหาดอกกระจองกันดีกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ยอดแบบนี้ครับ กินกับส้มตำอร่อยมากครับ นี่ครับ นี่ครับ กินกับส้มตำครับ กำลังดอกเลยครับ ดอกเยอะด้วย นี่ อันนี้ขึ้นเองธรรมชาตินะครับ ยอดใหญ่ๆ นี่ ได้หลายยอดเลยครับ ดอกก็เยอะครับกำลังกินเลยครับเนี่ย ดอกกำลังตูมเลย นี่ ได้เยอะอยู่ครับ หากินยากนะครับแถวบ้าน เยอะมากครับ ยอดใหญ่ๆก็กินได้ ผมได้เยอะแล้วครับ น้ำก็ยังเยอะอยู่ ยังไหลแรงอยู่ ตรงนี้มีตกไปลำบากมากครับ ดินจะถล่มด้วยครับตรงเนี้ย ตรงนี้ดินจะถล่มสไลด์แล้ว เดี๋ยวผม ป่า เดี๋ยวผมต้องข้ามไปให้ได้ก่อนครับ เพราะว่ามันจะถล่ม อุ้ย เริ่มดูดแล้ว ตรงนี้ดินจะถล่มครับ เราต้องรีบข้าม ดินมันจะถล่มครับตรงเนี้ย ตอนนี้ผมข้ามมาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเก็บผักกันต่อเลย ดอกกระจองกำลังบานเลยนะ ตุ่มๆอร่อยมาก นี่ครับ ก็ได้แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินกับส้มตำครับ ก็เป็นบรรยากาศริมคลองครับพอน้ำเริ่มแห้งครับ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วน้ำเยอะมากครับตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้ว ผมก็ได้ลงมาเก็บผักข้างล่างครับ อยู่ติดน้ำเลยครับ ได้ผักแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านก่อนครับ เดี๋ยวผมจะล้าง คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาผักไปล้างน้ำก่อน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ